การเปลี่ยนแปลงรูปร่าง
เป็นอีกวันที่อากาศสดใส โรงเรียนอนุบาลต้นสนกำลังจะเริ่มการเรียน
ไปเลยไปเลยไปเลย
จักกี้เร็วจังเลย
แบมเบิลมาเร็ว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 เข้าเร็วมาเร็ว
ฉันมองไม่เห็นอ่ะฉันมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ฮะ
แบบเบ้าเหลี่ยมจัดนะฉันรู้นะว่านายจะทำอะไรฉันไม่หลงกลหรอก
ใช่แล้ว
ใช่แล้วนายขี้โกง
ฉันเปล่านะ
ฮะ
มองเห็นแล้ว
หนอนผีเสื้อไป
อะไรนะ หนอนผีเสื้อเหรอ ไหนอ่ะ
เบ้าอยู่บนหัวนายอ่ะ
ฮะ เฮ้ยอ้า เฮ้ยใครก็ได้ว่าออกไปทีอ่ะโอ้ยช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย ช่วยฉันด้วยโอ้
ฮะ อ้าวแบมเบิล
ยช่วยด้วย
แบมเบิลเป็นไรไปอ่ะฮะฮะ อ้าว โหเอ
อีน่ากลัวจังเลยก็จับมันด้วย
พวกนายเหมือนลูกเจี๊ยบเลยอ่ะฉันได้ยินว่าพอเขาโตขึ้นเขาจะกลายเป็นผีเสื้อสวยงาม
เฮ้บิ๊กนายโกหกไม่จริงแน่หน่อย
ไม่จริงหรอกคิจุ
ฮะ นี่วิก
ฮะ
เขาจะกลายเป็นผีเสื้อจริงเหรอฮะ
ฉันก็ไม่แน่ใจคือฉันเห็นในทีวีมานะมันก็คงเป็นจริงละมั้ง ถามทำไมอ่ะ
ว้าวนี่วิก
ฮะ
ขอบใจที่เอาหนอนผีเสื้อมาให้ฉันนะ
อ่ำ เช็ดหน่อย
นี่เจ้าตัวเล็กเจ้าตัวเล็กรีบโตไวๆนะฉันอยากเห็นนายเป็นผีเสื้อ
แบมเบิล
ฮะ
ทำไมนายต้องกลัวหนอนผีเสื้อด้วยอ่ะ นี่ดูสิ
ฮะ
<laughs> เขาไม่ได้น่ากลัวเลย อ่ะดูสิอ่ะนี่ลองดูอ่ะอันนี้
ไม่เอาอ่ะหยุดนะ งั้นก็ได้อ่ะ ฮะ โอ้ย
อ้าว แบมเบิลเป็นไรอ่ะ
คือฉันเหรอ
อะไร ฮะ
ฮะเขาไม่ได้น่ากลัวเลยอ่ะฉันไม่กลัวแล้วอ่ะ <laughs> นี่
เห็นไหมฉันบอกว่าไงพวกเขาไม่ได้น่ากลัวเลยฟังนะล้างมือด้วยล่ะเข้าใจไหม
ว้าว ว้าว วันนี้อากาศดีจังเลย <laughs> เจ้าตัวน้อย ได้เวลาอาหารเช้าแล้ว <laughs> ฉันว่านายต้องการแสงแดด นายกินเยอะจังเลย ฉันจะเอามาให้อีกนะ โอ้ยไปให้พ้น ไปให้พ้นเลย อย่ายุ่งกับเขานะ เฮ้ย ฮะ โอ้ยเจ็บหรือเปล่า ฉันว่าเขาโดนกัดแล้วอะ
ฮะ
ฮะ
เอ๊ะ
ฉันว่าเขาบาดเจ็บนะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาไม่ได้บาดเจ็บ ในทีวีบอกว่าก่อนจะกลายเป็นผีเสื้อสวยงามผิวหนังของเขาจะลอกออก ดูสิ ผิวหนังของเขากำลังลอก
อ๋อ อ๋อใช่
<laughs>
<laughs> อีกไม่นานเขาจะกลายเป็นผีเสื้อ
ใช่ สวยงามด้วย
เฮ้ย จับตาดูให้ดีฉันจะยิงแล้ว
เอ้ยเอาระวังนะแบม เขาเป็นอะไรของเขาอ่ะนิ่ง
เกือบไปแล้วเชียวอ่ะ
โอ้ย
เชีย
เฮ้ย
<laughs> หวัดดีเจ้าตัวน้อย นายต้องสวยมากแน่เลยเวลาโตขึ้นนะ วิก
ฮะ แบมเบิลมีอะไรอ่ะ
ดูนี่สิเขาหายไปแล้วอ่ะ
ฮะ อ้าว ฮะ
ฉันเจอสีเขียวแปลกๆเนี่ย
โอ้โห มันแปลกมากเลยอ่ะ ฉันไม่เห็นทีวีพูดถึงเลยแบบเนี้ย แบมเบิลเราไปถามครูโอลิเวียดีไหมอ่ะ
ฮะ ครูโอลิเวียครับ เจ้าหนอนผีเสื้อหายไปไหนเหรอครับ
นี่คือหนอนผีเสื้อจ้ะ เด็กๆอย่าห่วงเลยนะ มันกลายเป็นดักแด้ไปแล้ว
ฮะ
มันคือหนึ่งในวงจรชีวิตของผีเสื้อนะจ้า
ดักแด้ มันเป็นยังไงเหรอครับ
อืม
หนอนผีเสื้อจะเปลี่ยน
อ่า
อ๋อ
เนื้อเยื่อเป็นปีก
โอ้โห
และสร้างอวัยวะต่างๆของมัน
อ๋อ
ซึ่งรู้จักในนามของดักแด้
อ๋อ
<laughs> แสดงว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว
อ๋อผมว่าเขาอายนะ
นั่นสิ
กระบวนการเปลี่ยนแปลงนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงของผีเสื้อจ้ะ
การเปลี่ยนแปลงเหรอครับผมเข้าใจแล้ว พอหนอนผีเสื้อออกมาจากดักแด้ มันก็จะกลายเป็นผีเสื้อสวยงามบิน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 
ฮะจริงเหรอครับ
จริงสิจ๊ะ
บินบิน
ฉะนั้นพวกเราทุกคนต้องอดใจรอนะ
ฮ่า
เออเจ้าผีเสื้อ ตามสบายนะ ฉันจะรอเจอนายนะ พวกนายไปกันก่อนเถอะ เจ้าผีเสื้อ นายเสร็จหรือยัง ฉันต้องกลับบ้านแล้ว ราตรีสวัสดิ์นะ
แบมเบิล แบมเบิลจ๊ะ
ผมอยู่นี่ครับ
แบมเบิลมาแล้ว
เออ <laughs> ว้าว
เอ้ยนี่แน่นี่แน่
อ๋อ
ฮะหายไปไหนแล้วอ่ะ
ฮะ
ฮะเฮ้ยเอา
เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
ฉันบินได้ รู้สึกเป็นอิสระจังเลย เจ้าหนอนผีเสื้อ นายชอบน้ำผึ้งด้วยไหม ฉันชอบมันมากเลย มาดูดกันเถอะ
แบมเบิลแบมเบิลตื่นตื่นแบมเบิลตื่นเร็วเข้าตื่นเร็วนี่ดูนั่นเขาขยับแล้วเห็นไหม
ฮะ ได้เวลาเป็นผีเสื้อแล้วเหรอ
หวังว่างั้นละ
เขากำลังออกมา
<laughs>
เฮ้อเขาเป็นอะไรไปอะสงสัยเขาจะติดนะ ไม่เอาฉันไม่แตะเขาดีกว่า ครูโอลิเวีย
มีอะไรให้ช่วยจ๊ะ
ครูโอลิเวียครับเจ้าหนอนผีเสื้อ
ครูครับผมว่าเขาติดนะครับเนี่ย
เขาอาจต้องการความช่วยเหลือครับ
ฉันช่วยเอง
โอ้รอเดี๋ยวจ้ะนี่ฟังให้ดีนะ
ฮะ
แบมเบิลผีเสื้อต้องการทำด้วยตัวเองแบบนี้เขาจะได้แข็งแรงพอที่จะบินถูกไหมนี่ รู้ไหมจ๊ะเหมือนครูไง ฮึบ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 
ว้าวผมเข้าใจแล้วครับ
เขาทำได้เขากำลังออกมา
โอ้
เขากำลังจะบินน่ะ
ฮะ
โอ้
ฮะ อุ้ย
โอ้
ไม่วิกเขาจะทำมันเอง
ฮะ
ฉันรู้ว่าเขาทำได้ ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะแบมเบิล แต่ตอนนี้ผีเสื้อยังบินไม่ได้นะ ปีกของเขาชื้นเกินไปเราต้องอดทนรอหน่อยนะจ้าเด็กๆพอปีกของเขาแห้งมันก็จะแข็งแรงและเขาก็จะบินได้นะจ้า
เราเป่าให้เขาได้ปีกเขาจะได้แห้ง
โอ้
โอ้
ด้า
โอ้นี่ค่อยๆนะจ๊ะเด็กๆอย่าถ่มน้ำลายลงไปล่ะ
นี่เราต้องเป่าเบาๆแล้ว ค่อยๆ
ใช่ใช่เป่าเบาๆ พูดพูดพูด
โอ้
บินเขากำลังบินน่ะไหนทำได้เจ้า
มา
โอ้อย่าง
ผีเสื้อ
เร็วสิ
นั้นล่ะ
เร็ว
เร็ว
โอ้
เข้า เร็วเข้า
สู้สู้
อย่างนั้นล่ะ
เร็วเข้า
เอาเลยเร็วเข้าเร็วเข้า
เร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเข้า
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
เร็วเข้า เร็วเข้า
เร็วเข้า
เข้า
เร็วเข้า เฮ้ยอย่างนั้นล่ะ
เอาเลยเอาเลย
ดีเล
เอาเลย
ดีจ้าดีบินไป
ย
โอ้
เลย
เขาสวยจังเลยฝันของเขาในที่สุดก็เป็นจริงแล้ว
แบมเบิลแล้วนายยังกลัวหนอนผีเสื้ออยู่ไหมเอ่ยได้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 
ฮะ
นอนผีเสื้อกลายเป็นผีเสื้อและแบมเบิลก็กลายเป็นเด็กกล้าหาญครูภูมิใจในตัวเธอจังเลยจ้า
ได้ได้ ฮะ
<laughs> โอ
เจ้าผีเสื้อ
้
ฮะ
อ๋อ
เจ้าผีเสื้อ
ฮ่า
เจ้าผีเสื้อมาเล่นกับพวกเราสิ
รอด้วยรอด้วย โอ้โหไปแล้ว ฮะอยู่ไหน ฮะ
มีผีเสื้อเต็มไปหมดเลย
เขาจะต้องมีเพื่อนเยอะแยะแน่เลย
bye bye ขอให้สนุกนะผีเสื้อ
ตัวน้อย
bye bye หวัดดีเพื่อนๆมันเจ๋งใช่ไหมที่พวกหนอนผีเสื้อกลายเป็นผีเสื้อเป็นเวทมนต์แบบไหนกันนะอย่าลืมเล่าให้เพื่อนๆฟังล่ะ แล้วเจอกันใหม่ bye bye เซอร์ไพรส์วันเกิดของแบมเบิล
วันนี้เป็นวันพิเศษของโรงเรียนอนุบาลต้นสน
วันนี้เป็นวันสำคัญรู้ไหมว่าทำไม
ก็บอกมาหน่อยสิ
วันนี้นะเป็นวันเกิดของแบมเบิล
วันเกิดของแบมเบิลเหรอ
เราจะฉลองกันยังไงดีอะฮะ
อันนี้ฟังนะเราควรจะให้อาหารที่อร่อยเลิศกับเขาเพราะเขาชอบกินมากเลย
คือฉันว่าเราควรจะมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับเขานะ
แต่ว่าของขวัญแบบไหนที่มันพิเศษอะฮะบอกหน่อย
ฮะเราน่าจะมีปาร์ตี้เซอร์ไพรส์แบมเบิลกันนะ
งานปาร์ตี้เซอร์ไพรส์เหรอ
เราแอบเตรียมจัดปาร์ตี้ให้เขาแต่เราต้องทำให้แน่ใจว่าเขาจะไม่รู้ เราจะได้จัดเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ให้กับเขาได้ดีไหม
มันสุดยอดไปเลย เอาละไปเตรียมการกันดีกว่า
นี่เฮอร์บี้เรามาตกแต่งกันเถอะนะ
ได้เลย
ถ้างั้นวิเราทำเค้กให้เขากันนะ ได้เลย
บาบูเราไปหาของมาจัดปาร์ตี้กันเถอะนะ
ลุย
กันเลย
เดี๋ยวก่อนนะวันนี้วันอะไร ทำไมฉันจำไม่ได้ ฮะวันคริสต์มาสโอ้ไม่ใช่วันนั้นนะ ขอคิดก่อนนะ อ๋อนึกออกแล้ว วันนี้วันเกิดฉันนี่
แบมเบิลสุขสันต์วันเกิด
<laughs> ไบรท์นายมาแล้วฮะ นี่พี่ไปเล่นกันเถอะ
ขอโทษนะน้องแต่ว่าฉันต้องทำความสะอาดนะ
แต่ว่าวันนี้วันเกิดฉันนะ
<laughs> นี่วันนี้วันเกิดนายเองอะนะ สุขสันต์วันเกิดนะน้อง
<laughs> ขอบใจนะ
แบมเบิลแต่ฉันต้องทำความสะอาดบ้านนะ
งั้นไม่เป็นไรอะฉันจะไปหาคนอื่นแล้วกัน
ดีงั้นไปเล่นสนุกเถอะเจอกันตอนมื้อกลางวันนะเล่นให้สนุกนะโชคดี
ลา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 นี่มันสุดยอดไปเลยอ่ะฉันว่าปาร์ตี้ต้องเยี่ยมมากมากแน่ๆ
วอร์เรนเฮอร์บี้ วอร์เรนเฮอร์บี้
แบมเบิลทำไงดีอะทำไงดีเขาจะเห็นไม่ได้นะ
ส่งมานี่มาเอามาส่งมา
แบมเบิล
วอร์เรนพวกนายทำอะไรกันอ่ะ
คือเรากำลังผ่อนคลายกันนะ
เฮอร์บี้นายจะทำอะไรอ่ะ
ลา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 
เฮอร์บี้ทำไมไม่ออกมาจากหลุม
คือฉันกำลังฝึกขุดหลุมอยู่นะ
ใช่เรากำลังขุดหลุม
ขุดเหรอ แล้วนี่มันอะไรอ่ะ
แบมเบิลเดี๋ยว
สวยจังเลย วอร์เรนนี่เอาไว้ทำไมเหรอ
คืออ๋อมันเอาไว้ตกแต่งห้องเรียน
ใช่ใช่ใช่
อ๋อสวยดีนะ
ใช่ เราอยากให้ห้องเรียนของเราสวยไง
จริงสิพวกนายรู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไรอ่ะ
ไม่รู้
วันนี้เป็นวันเกิดฉัน
โอ้วันเกิดเหรอ สุขสันต์วันเกิดนะแบมเบิล
สุขสันต์วันเกิด
ขอบใจนะทุกคน
ไม่เป็นไร
ฉันนึกออกแล้วพวกนายอยากเล่นกับฉันไหม
เราเล่นไม่ได้อะโทษทีนะเราเล่นไม่ได้เรายังต้องมีงานทำอีกเยอะเลย
อ๋อ งั้นฉันไปละ แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ได้ แล้วเจอกัน เฮ้ย ทำไมทุกคนยุ่งกันหมดเลย ฮะ นั่นบาบูนี่
อะไรเนี่ย
หวัดดีบาบู
แบมบู
แบมเบิลเหรอ
ว้าวดูผลไม้นี่สิจะเอาไปให้ใครเหรอ
คือมันคือผลไม้มันผลไม้ มึงขอโทษครับ
อย่าบอกเขานะ
ได้ครับ
ทำไมต้องกระซิบกันด้วยอ่ะ
เพราะฉันเจ็บคอนะ
มากเลย
นี่ทุกคนนายเล่นกับฉันไหมมาไหม
เราคิดก่อนนะ โอ้ ที่จริงฉันคงยุ่งอยู่ฉันกับบาบูต้องหัดวาดรูปเราไม่มีเวลาหรอกนะ
วันนี้เป็นวันเกิดฉันน่ะ
โอ้ อ๋อเหรอ
ฮะ
สุขสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิด
ขอบใจติ๊กกี้
ไม่เป็นไร
เอา
เราไปเก็บแอปเปิลมาเพิ่มดีกว่า
ได้
นี่ทุกคนอย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวสิ
เราต้องไปแล้วนะ
อยู่ก่อนสิ ทุกคนทิ้งฉันกันหมดเลย ฮะ ไปหาไวโอเลตดีกว่า ไวโอเลตอาจจะเล่นกับฉันก็ได้
เอ๊ะ เอาเชอรี่ไว้ข้างบน
ว้าวน่ารักมากเลย
ไวโอเลต ไวโอเลตเธออยู่ไหม
แบมเบิลนี่นะ
เฮ้ยเอาเค้กไปซ่อนเร็ว
ที่ไหนดี
ไปวางไว้ตรงนั้น
อ๋อได้ ซ่อนปิด
แบมเบิล
ไวโอเลตวันนี้เธอทำอะไรเหรอ
ฉันเหรอคือฉัน
ฮะ
หวัดดีแบมเบิล
ฮะวิกก็อยู่ด้วยเหรอ เยี่ยมเลย นั่นกลิ่นอะไรอ่ะ
แบมเบิล
แบมเบิล
พวกเธอกำลังทำขนมอยู่เหรอ
ไม่ใช่สักหน่อยนะ
แต่ว่าทำไมฉันถึงได้กลิ่นของอร่อยนะ มันมาจากตรงนั้นนะ
ไม่ใช่
แบมเบิลนายคงจะได้กลิ่นเนี่ย
ฮะ ฮะใช่แล้วล่ะดูดีนะ
แบมเบิลนี่เป็นวันโชคดีของนายนี่ของนาย
เย้ขอบใจนะไวโอเลต อร่อยจังเลย อร่อยอร่อย
แบมเบิลนายมาหาเรามีอะไรทำไมเหรอ
ฮะวันนี้เป็นวันเกิดฉันพวกนายมาเล่นกับฉันได้ไหม เป็นอะไรไป
แบมเบิลสุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบใจนะ
แบมเบิลแต่เราเล่นกับนายไม่ได้วิกกับฉันมีอย่างอื่นที่ต้องไปทำอ่ะ
เอาไว้ว่างๆเราจะเล่นด้วยนะ
ฮะงั้นก็ได้อะ เอาล่ะ แล้วเจอกันนะ ไม่มีใครว่างเลย เค้กของฉันนะ ไม่ได้ไม่ได้วันนี้เป็นวันเกิดฉัน ไม่เข้าใจเลย พวกเขายุ่งกันหมด เล่นคนเดียวก็ได้ ฮะ อุ้ยอุ้ยอะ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  อุ้ยเอ้ย ฮะ ฟุตบอลของฉัน ช่างเถอะฉันมีนี่ ฮะ โอ้ไม่นะ ลูกแก้วของฉัน งั้นฉันกลับบ้านก็ได้
เฮ้ยเขามาแล้วทุกคนซ่อนตัวแล้ว มาแล้วเดี๋ยว
ซ่อน
เดี๋ยว ฮะ โอ้ เค้กนี่ ฮะ
แบมเบิลสุขสันต์วันเกิด
ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ ฉันคิดว่าพวกนายยุ่งซะอีกอะ
ก็เพราะเราทุกคนกำลังจัดปาร์ตี้ให้นายไงแล้วอยากให้นายเซอร์ไพรส์อ่ะ
ฉันคิดว่าพวกนายไม่มีเวลามาเล่นกับฉันซะอีก
Happy birthday to you Happy birthday to you
แบมเบิลอธิษฐานสิ แบมเบิลนายจะอธิษฐานว่าอะไรอ่ะ
อย่าบอกนะอย่าบอกไม่อย่างนั้นมันจะไม่เป็นจริงอ่ะ
อ๋อ ฉันจะเก็บไว้เป็นความลับ หวัดดีเพื่อนๆ ใกล้ถึงวันเกิดของเพื่อนๆหรือยัง อย่าลืมอวยพรให้เพื่อนๆด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย